สวัสดีครับ วันนี้ผมบอลนะครับ ช่อง Bonnietime วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ได้ยินเสียงผมแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมารีวิวตัวโมเดล figure แน่ๆครับ วันนี้เรามีจอมเวทมนต์ดำนะครับ เป็นศิษย์คนเดียวนะครับ ของจอมเวทมนต์ดำนะครับ ก็คือจอมเวทการูนะครับ จากค่าย Max Factory นะครับนี่ค่าย Max Factory อันนี้เป็นตัวรีนะครับออกมานะครับ ตัวละครนี้ก็เป็นการ์ดในเรื่องยูกินะครับ เกมกลคนอัจฉริยะนะครับผม นะนี่ครับ มาแกะกันมือหนึ่งเลยนะครับ ตัวละครนี้จะออกมาตรงภาคที่เป็น City Battle นะครับ ที่ตอนที่ยูกิสู้กับ ผู้ใช้จอมเวทมนต์ดำอีกคนหนึ่งนะครับ เรามาดูกันครับว่าจะสมราคาที่เขารีมาหรือเปล่านะครับ หมายถึงว่าคุณภาพที่เขารีมาครับ เพราะว่าตัวนี้เหมือนได้รับความนิยมมากนะครับ เรามาดูกันว่า งานจะเป็นยังไงนะครับ แกะกันแบบมือหนึ่งเห็นๆนะครับ บับเบิ้ลก็ยังอยู่นะครับ ทบ นี่ครับนี่ครับนี่ก็คือกล่องนะครับ นี่คือกล่องด้านบนนะครับ ก็จะเป็นรูปหน้านิดนึงนะครับนี่ Black Magician Girl นะครับ ศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของ จอมเวทมนต์ดำนะครับ Black Magician นะครับนี่ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับค่าย Factory นะครับ สเกล1:7นะครับ เรามาแกะดูกันครับ นี่คือภาพกล่องนะครับ ก็มีเป็นตัว figure นะครับ มีคทานะครับผม แล้วก็มีถาดให้นะครับ และน่าเป็นมีวงแหวนอยู่ข้างในนะครับ นี่คือในกล่องนะครับ ก็มี คู่มือนะครับ อันนี้ก็คือคู่มือนะครับ การวางนะครับ โอเคนะครับ เรามาประกอบกันเลย นี่เป็นส่วนฐานนะครับ ส่วนฐานนะครับ นี่ครับนี่คือฐานนะครับ สวยอยู่นะครับ นี่คือหน้าตาครับนี่ โอเคนะครับงานใช้ได้นะครับผมสีลงนี้ครับอยู่นะครับ แล้วก็มีการไล่เฉดตรงหมวกนะครับ เป็นความเข้มนะครับสีเงานะครับ นี่ ตรงนี้ครับ สวยอยู่นะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ประกอบเสร็จก็เป็นประมาณนี้ครับผม เป็นท่าเหมือนลอยๆอยู่นะครับเหมือนอยู่ในวงเวทนะครับผม นี่ครับ ภาพรวมก็โอเคนะครับอย่างที่บอกไปว่าเนียบอยู่นะครับ ก็เลยมีความเข้าใจว่า เพราะแบบนี้ก็เลยทำให้มันเป็นงานแรหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าไม่รีมานี้คือหาซื้อลำบากมากเลยนะครับ แต่ก็หวังว่าล็อตรีนี้จะราคาขึ้นเหมือนกันนะครับแมวแมวแมว <laughs> นี่ครับเรียบร้อย ครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับโดยรวมครับ ครับ ดูหน้าตาครับสดใสครับนี่ อันนี้เป็น monster อีกตัวนะครับที่ยูกิใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับผม ในช่วงหลังๆนะครับช่วงภาคที่ต้องเจอกับเทพอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ดู วิวภาพรวมกันไปนะครับ ถ้าใครชอบชื่นชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วมาลุ้นว่ารอบหน้าผมจะแกะตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ ดูกันไปเพลินๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ